มาทานกาแฟดำเช้าเช้า น่าเลี้ยววะน่าเลี้ยวแล้ว <laughs> น่าเลี้ยวจริงๆสิเลี้ยวไปซ้ายเพิ่นว่า อุ่นๆ ชื่นใจ ชื่นใจจังไหนสิ ขมชื่นใจบ่ต้องไปกินหยังยากเด้พี่น้อง นี่ของแถม <laughs> นั่นเห็นนะกล้วย เตรียมพร้อม ชีวิตเราต้องเตรียมพร้อมเด้ ชีวิตต้องเตรียมพร้อมผู้ใดสิไปอบรมให้ร้อยเนี่ยเตรียมพร้อม อืม อื้อหือ ฮ้อนทอกแฮวนี้พี่น้อง ถ้าได้อันนั้นก็ มันแจ่วพญาเบีย น่าจะเข้าท่า หอม บ่ขมซ้ำซีนซ้ำ อืม